ตัวอย่างประเภทเรื่องเตาเผาขยะนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของกระบวนการทางชีวภาพนะครับ ก็หรือใช้กระบวนการหมักเป็นหลักนะครับนั้นในสภาพ ขยะบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะยิ่ง ลักษณะการบริโภคนะครับทำให้เราพบว่าสัดส่วน ขยะสดกับไอ้ขยะ อินทรีย์กับขยะอนินทรีย์เนี่ยสัดส่วนเนี่ยขยะเรามีในปริมาณขยะที่เราผลิตได้แต่ละวันเนี่ยเรามีขยะอินทรีย์มากถึง 50% ดังนั้นเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับในการที่จะนำขยะของบ้านเราเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยผมคิดว่าหรือการกำจัดก็ดีให้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยผมคิดว่าเราเลือกทางกระบวนการทางชีวภาพเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับประเทศไทยมากกว่านะครับโดยเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับก็เป็นเทคโนโลยีทางกลและชีวภาพ โดยอาศัยหลักการการหมักเนี่ยนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยสภาพแวดล้อมค่อนข้างเหมาะสมมีความชื้นนะครับมีอุณหภูมิเหมาะสมต่างประเทศเนี่ยอุณหภูมิของเขาต่ำก็ไม่เหมาะที่จะใช้กระบวนการทางชีวภาพ แต่บ้านเราเนี่ยสภาพแวดล้อมเหมาะสมมากมีทั้งความชื้นมีทั้ง อุณหภูมินะครับนั้นการกำจัดขยะเนี่ยเราขั้นต้นที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือเราทำการปรับสภาพขยะให้หนึ่งก็คือไม่มีกลิ่นสองก็คือให้มันแห้งโดยใช้กระบวนการทางการหมักนะครับ ซึ่งการหมักของมันเองเนี่ยมันก็จะมีอุณหภูมินะครับที่เกิดจาก activity หรือการ ขณะที่จุลินทรีย์ทำการย่อยสลายขยะเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ในขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ กองขยะของเราเนี่ยมี สภาพปลอดเชื้อนะครับเนื่องจากอุณหภูมิที่เกิดจากการหมักประมาณ 60-70 องศา แล้วก็มีสามารถทำให้น้ำระเหยไปได้ด้วยนั้นหลังจากที่เราทำการปรับสภาพโดยวิธีการหมักแล้วเนี่ยแน่นอนครับขยะแห้งนะครับขยะที่มันแยกตัวมันร่วนนะครับก็มาคัดแยกโดยใช้เครื่องมือทางกลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องร่อนนะครับเครื่องเป่าลมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพในการคัดแยกขยะ โดยใช้กระบวนการทางกลได้ดียิ่งขึ้น นั้นสุดท้ายหลังจากที่เราปรับสภาพแล้วได้ขยะแห้งแล้ว มาร่อนคัดแยกขยะแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ของขยะที่เกิดขึ้นในขยะก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็จะสามารถแบ่งเอาไปใช้เป็นทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปรับคุณภาพดินนะครับนอกจากนั้นพลาสติกนะครับก็สามารถนำไปคืนสู่สภาพเดิมนั่นก็คือเราแปรเปลี่ยนขยะของมันกลายเป็นน้ำมัน อย่างไรก็ดีนะครับ ก็จะมีกระบวนการที่จะสามารถแปร เชื้อเพลิงเนี่ยตอนนี้ ที่เราผลิตได้เนี่ยก็จะกลายเป็นอยู่ในเกรดเชื้อเพลิงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเกรดของขยะอีกต่อไป ดังนั้นเชื้อเพลิงที่ผลิตได้หรือพลาสติกเพียวๆที่ผลิตได้เนี่ยมันมีมูลค่านะครับ ก็จะสามารถไปแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปแบบต่างๆได้นะครับ รวมถึงกระทั่งเราสามารถใช้ กระบวนการทำความร้อนที่สามารถเผาขยะแห้งเผาเชื้อเพลิงแห้งขอโทษทีครับเผาเชื้อเพลิงแห้งเนี่ยนำไปเป็น เชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าโรงขยะที่มีประสิทธิภาพสูงแล้วก็มลพิษต่ำได้ครับ